ถ้าพูดถึงตำนานวีรบุรุษกรีกที่มีอยู่มากมาย รวมถึงหลายคนที่สามารถนำมาเล่าเป็นเรื่องราวมหากาพย์ได้ และเป็นวีรบุรุษที่มีการเดินทางคล้ายคลึงกับโอดิสซิอุสมากที่สุด ก็คงจะเป็นวีรบุรุษแห่งเรืออาโก อย่างเจสัน ที่มีการผจญภัยสุดอัศจรรย์เหมือนกัน แต่มีความต่างกันตรงที่จุดสิ้นสุดการเดินทางและบั้นปลายชีวิตของเขากลับเต็มไปด้วยความสูญเสีย หายนะ และความเจ็บปวด ทุกสิ่งที่เขาสร้างสมมากลับพังทลายลงจากตัวเขาเอง และถ้าเกิดอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันนี้จะขอมาเล่าให้ฟังครับ กับมหากาพย์แห่งตำนานขนแกะทองคำ แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปว่าอดีตของเขาคือใคร ก็คงต้องเริ่มจากราชาอีสันแห่งเมืองไอโอคอสที่ถูกน้องชายของตัวเอง อย่างเจ้าชายพีเลียสทำการกบฏพร้อมแย่งบัลลังก์ขึ้นมาเป็นของตนเอง ตัดภาพกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง เจสันบุตรชายแห่งราชาอีสันผู้ถูกชิงบัลลังก์ที่เพิ่งเรียนรู้วิชากับเซนทอร์ไคลอนจนจบ กำลังเดินทางกลับมายังบ้านเกิดของตน แต่ก่อนมาถึงเมือง เจสันได้เดินทางไปที่แม่น้ำและพบกับหญิงชราคนหนึ่งที่ยืนหาทางข้ามแม่น้ำอยู่ ด้วยความเป็นคนดี เขาจึงช่วยแบกหญิงชราคนนั้นข้ามกระแสน้ำเชี่ยวกราดมา และหลังจากนั้นตัวเจสันเองก็ต้องประหลาดใจว่าหญิงชราคนนั้น ที่แท้จริงคือเทพีเฮล่ามารดาแห่งสวงสวรรค์ ที่ได้แปลงกายลงมาเพื่อทดสอบในตัวเขา นางได้กล่าวชมเชยในตัวเจสันพร้อมทั้งให้พรก่อนที่เฮล่าจะคอยเป็นตัวสนับสนุนในการเดินทางของเขา ก่อนที่จะจากไป และเมื่อเจสันได้กลับเข้ามายังเมือง พร้อมพบกับท้าวพีเลียส พีเลียสก็ได้จัดงานต้อนรับเจสัน พร้อมจัดงานเลี้ยงฉลองอันยิ่งใหญ่ให้กับหลานชายของเขา พร้อมทั้งยื่นข้อเสนอให้เจสันในการไปนำขนแกะทองคำมาให้เขา เพื่อที่พีเลียสจะได้มอบบัลลังก์ให้กับเจสันคืน โดยที่ขนแกะทองคำนั้นเป็นขนแกะศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกดลบันดาลมาจากเทพเฮอร์มิส และถูกเก็บรักษาไว้ในอุทยานหลวงแห่งแคว้นกอคิส ที่มีความสามารถทำให้ผู้ถือครองสามารถโบยบินไปในอากาศได้ โดยที่มีมังกรขนาดยักษ์ที่ไม่มีวันหลับไหลคอยอารักขาอยู่ และทางเดียวที่จะเข้าไปได้ก็คือต้องใช้เรือฝ่าไปเท่านั้น เจสันจึงเริ่มต้นด้วยการไปหาช่างต่อเรืออาร์กัส เพื่อขอให้เขาสร้างเรือที่สามารถฝ่าพายุและการผจญภัยสุดอันตรายได้อย่างอาโก และสิ่งต่อมาที่เขาต้องทำคือการหาลูกเรือที่ไว้ใจ และแข็งแกร่งพอที่จะฝ่าการผจญภัยครั้งนี้ไปได้ และคนที่เขาคัดมาก็คือ คนแรกตัวเขาเองและอาร์กัสช่างซ่อมเรือ เฮอร์คิวลิสวีรบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในตำนานกรีก อตาลันตา วีรสตรีผู้แม่นยำในการยิง และนายพรานที่ว่องไวที่สุดในตำนานกรีก แคสเตอร์และพอลักนักรบแฝดบุตรแห่งมหาเทพซุส ทีซิอุสยอดวีรบุรุษผู้สังหารมิโนทอร์ แอสคิวเพียสแพทย์ที่เก่งที่สุดในตำนานกรีก ออฟิอัสยอดกวีผู้บรรเลงเพลงที่ทำให้สุนัขนรกกลับไหล ซีทีสและเกเลียสบุตรแห่งสายลมผู้มีปีกอยู่บนกลางหลัง รวมไปถึงบุคคลดังๆอีกมากมายที่แวะเวียนเข้ามายังเรืออาโก รวมไปถึงภายหลังจะมีเมเดีย ผู้ที่เป็นว่าที่ภรรยาของเจสันในอนาคตเข้ามาร่วมด้วยอีกที แต่โดยรวมๆแล้วพวกเขาถูกเรียกว่าเหล่าอาโกนอต และในการเดินทางครั้งแรกของพวกเขา พวกเขาได้เข้าไปยังเกาะเลมนอส เกาะลึกลับที่มีแต่เหล่าสตรี ที่ถูกปกครองโดยราชินีฮิปซิปิลี ด้วยการเจรจา นางจึงให้การต้อนรับลูกเรือเป็นอย่างดี เนื่องจากต้องการเหล่าวีรบุรุษมากมายที่อยู่ในเรือ ในการให้กำเนิดทายาทเพื่อสืบต่อการปกครองเกาะต่อไป รวมทั้งจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองพร้อมเหล่าลูกเรือ รวมไปถึงเจสัน ยังได้มีบุตรกับราชินีฮิปซิปิลีก่อนเดินทางออกไป และนี่เป็นแค่เพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่จะไปเจอการผจญภัยของจริงที่รอพวกเขาอยู่ ต่อมาเขาได้ไปยังเกาะแห่งหุบเขาหมีที่มีราชาซิซิคัสปกครอง ราชาซิซิคัสให้การต้อนรับเหล่าลูกเรือเป็นอย่างดี แต่ความท้าทายจริงๆของพวกเขาคือกลุ่มอสูรยักษ์โบราณผู้มี6แขน ที่อยู่รวมกับชาวโดริโอเนส และเมื่อเหล่ายักษ์รู้ตัวว่ามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามายังอาณาเขตของมัน พวกมันก็ได้ทำการปาก้อนหินขนาดยักษ์เข้าใส่ลูกเรือทันที แต่ด้วยความทรงพลังของยอดวีรบุรุษเฮอร์คิวลีสทำให้สามารถจัดการกับเหล่ายักษ์ผู้ปกครองเกาะได้สำเร็จ แต่เรื่องเลวร้ายก็เกิดขึ้น เมื่อเกิดพายุใหญ่ขึ้นในตอนกลางคืนหลังจากที่พวกเขาออกเรือได้ไม่นาน จนทำให้มันได้พัดกลับมายังที่เดิม และในขณะที่ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน ยามหน้าชายฝั่งแห่งเกาะหมี ไม่รู้เลยว่าเรือที่พัดเข้ามาเป็นเรืออาโก้ที่พวกเขาเพิ่งต้อนรับเข้าไป และโดยความหวาดระแวง พวกเขาจึงยกพลเข้ามาโจมตีเหล่าลูกเรืออาโก้จนทำให้เกิดการปะทะกัน โดยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร จนกระทั่งพายุสงบลงในรุ่งสาง และเหล่าลูกเรือก็ได้ตกใจและโศกเศร้าที่เห็นภาพข้างหน้าของพวกเขา ตอนนี้มีเพียงแค่ร่างไร้วิญญาณของชาวเกาะ แต่แม้ว่าจะเสียใจเพียงใด พวกเขาก็ต้องไปต่อ จนกระทั่งพวกเขาต้องผ่านช่องแคบเฮเลสปอนจึงต้องแวะจอดซ่อมใบพายเรืออันหนึ่งที่หัก ในระหว่างที่จอดซ่อมอยู่นั้น ลูกเรือคนหนึ่งนามไฮลาสที่มีหน้าตาหล่อเหลาและเป็นลูกศิษย์ของเฮอร์คิวลีสได้ออกไปหาน้ำเพื่อเป็นเสบียง และในระหว่างที่กำลังตักน้ำอยู่นั้น เหล่านางอัปสรเห็นไฮลาสก็ต่างพากันชอบพอกัน จึงโผล่ขึ้นมาฉุดตัวไฮลาสไป และเมื่อไฮลาสยังไม่กลับมาเฮอร์คิวลีสจึงต้องออกตัวไปตามหาไฮลาส แต่นั่นก็ไม่สามารถทำให้เรือต้องรอได้ เรืออาโก้จึงต้องกางใบเรือเพื่อออกเดินทางต่อ และทิ้งเพื่อนวีรบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาไป ในการเดินทางไปเอาขนแกะทองคำนั้น ไม่ใช่มีเพียงแค่การป้องกันของแคว้นกอคีตมี แต่ก็ยังคงมีการป้องกันจากกำแพงผาหินกระทบอย่างซิมเพลกาดิส และในการเดินทางเพื่อฝ่าผาหินกระทบได้นั้น จะต้องได้รับคำแนะนำจากผู้รู้ก็คือท้าวฟินเนียส เรืออาโก้จึงต้องเข้าไปยังเทียบท่าที่เมืองซาไมเดลัสเพื่อขอคำแนะนำ แต่ความซวยมันอยู่ตรงที่ฟินเนียสเป็นราชาตาบอดผู้ได้รับพรในการหยั่งรู้อนาคต แต่ถูกสาปให้โดนนกอสูรฮาปี้ตามมารังควานตลอดเวลา และการมาถึงของเรืออาโก้พร้อมเหล่าผู้กล้าท้าวฟินเนียสได้ขอให้เหล่าลูกเรือได้ปราบนกฮาปี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับคำแนะนำในการเดินทางของเขา เจสันได้ให้ทีซิสและแกเลียสสองโอรสของเทพแห่งลมเหนือ ซึ่งมีปีกที่สามารถบินได้ และบินขึ้นไปฟาดฟันเหล่าฝูงนกเหล่านั้นเพื่อไล่มันออกไป และหลังจากปัญหาได้ถูกคลี่คลายลง ท้าวฟีเนียสก็ได้ให้คำแนะนำและคำทำนายแก่เหล่าลูกเรือ และเมื่อเดินทางไปยังผาหินกระทบแล้ว ลูกเรือจึงปล่อยนกเขาตัวหนึ่งบินออกนำไปก่อน และพอนกบินผ่านไปปุ๊บ หน้าผาทั้งสองก็วิ่งเข้าหากันอย่างแรงทันที เรืออาโกจึงสามารถแล่นผ่านช่องแคบได้สำเร็จ โดยที่มีนกเขาบินเป็นตัวนำทาง และเมื่อหลังจากเรืออาโกสามารถผ่านช่องแคบซิมเพลกาดิสมาได้ ก็ได้แล่นเรือต่อไป และได้ไปแวะพักตามเกาะต่างๆบ้าง ซึ่งได้รับการต้อนรับ รวมไปถึงได้รับการต่อต้านและการต่อสู้ปะทะกันบ้าง จนมาถึงแวะพักเกาะเกาะหนึ่ง เหล่าลูกเรือได้พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ทนความโหดร้ายของผู้เป็นตาอย่างท้าวทีทิส ผู้ครองเมืองกอคิดไม่ไหวเลยหนีออกมา ซึ่งอาสาที่จะนำทางเหล่าลูกเรือไปยังเมืองกอคิสให้ รวมไปถึงเตือนอันตรายจากฝูงนกอินทรีทอง ซึ่งจะโจมตีเรือทุกลำที่แล่นผ่านมา เหล่าฝูงอินทรีเหล่านี้ มีขนและร่างกายเป็นทองเหลืองทั้งหมด จึงสามารถป้องกันอันตรายจากอาวุธต่างๆได้ ซ้ำยังสามารถสลัดขนปีกออกมาเป็นอาวุธ เพื่อทำลายนักเดินทางได้อีกด้วย เจสันจึงสั่งให้ลูกเรือทุกคนเตรียมความพร้อมไว้ พร้อมเตรียมรับมืออย่างเต็มที่ รวมไปถึงปะทะกับฝูงนกเหล่านี้จนสามารถผ่านมาได้ และเมื่อถึงเมืองกอคิสแล้ว เจสันและเหล่าลูกเรือ จึงได้พากันไปเข้าเฝ้าท้าวอีทิทิส เพื่อขอขนแกะทองคำแต่ท้าวอีทิทิสก็ไม่ยอม พร้อมยื่นข้อเสนอ 4 ประการให้กับเจสัน โดยที่เขาต้องทำเพียงคนเดียว และทำภายในเวลาเพียงวันเดียวเท่านั้นก็คือ 1. การปราบวัวพยศจอมโหดที่มีร่างกายเป็นทองเหลือง และลมหายใจเป็นไฟให้เชื่อง และต่อมาต้องนำวัวสองตัวนั้นมาไถด้วยคันไถที่ทำจากหิน และต้องไถในดินแข็งๆที่ไม่เคยถูกไถมาก่อน และเมื่อพรวนดินเสร็จแล้วท้าวอีทิทิสจะหว่านฟันมังกรลงไป จนก่อเกิดเหล่านักรบอสูรมังกร และให้เจสันจัดการ รวมไปถึงบทสุดท้าย เจสันจะต้องทำการปราบมังกรสุดอันตรายที่เฝ้าขนแกะทองคำ และถ้าหากทำสำเร็จก็สามารถนำขนแกะทองคำกลับไปได้เลย และเมื่อเทพีเฮราทราบเรื่องนี้ พระนางจึงบัญชาให้คิวปิด เทพแห่งความรักมายิงศรกามเทพใส่เมเดีย แม่มดผู้มีอาคมแกร่งกล้า และเป็นธิดาของท้าวอีทิทิส ให้มาตกหลุมรักกับเจสัน และเมื่อพลังแห่งคันศรทำงาน เมเดียจึงแอบมีใจให้กับเจสัน และมอบขี้ผึ้งวิเศษ รวมถึงดอกไม้สีม่วง พร้อมบอกวิธีใช้ รวมถึงให้ความลับในการปราบนักรบฟันมังกรให้ และเมื่อวันรุ่งขึ้นในสนาม เจสันก็ใช้ขี้ผึ้งทาตัวเองทั้งตัว ซึ่งจะช่วยป้องกันลมหายใจไฟจากวัว พร้อมทั้งเข้าไปงัดกับมันจนทำให้มันเชื่องได้สำเร็จ ก่อนที่จะนำวัวสองตัวนั้นมาเทียมใส่รถไถหิน ต่อมาเจสันได้ทำการพรวนดินรวมไปถึงหว่านฟันมังกรลงไปในผืนดิน และทันใดนั้นเหล่าอสูรโครงกระดูกก็ผุดขึ้นมาจากผืนดิน พร้อมตรงเข้ามาปะทะกับเจสันทันที และด้วยเคล็ดลับของเมเดีย เจสันจึงได้ทำการทุ่มก้อนหินขนาดยักษ์ลงไปตรงกลางวง จนทำให้เหล่าอสูรโครงกระดูกต่างฟันกันเองจนตายหมด และเมื่อมาถึงด่านสุดท้ายกับการเผชิญหน้ากับมังกรผู้เฝ้าขนแกะทองคำซึ่งเป็นมังกรที่ไม่เคยหลับไหล แม้มันจะแข็งแกร่งและอันตรายเพียงใด แต่ด้วยคำแนะนำของเมเดีย เจสันจึงส่งดอกไม้สีม่วงที่นางแอบมอบให้ และควักออกมาให้มังกรดู และเมื่อมังกรได้กินดอกไม้ชนิดนี้แล้วก็ง่วงหลับไปทันที และเมื่อจัดการกับมังกรได้สำเร็จแล้ว เจสันจึงรีบนำขนแกะทองคำขึ้นเรืออาโก และออกทะเลกลับไปทันที โดยที่นำตัวเมเดียกลับไปด้วย และเมื่อท้าวอีทิทิสรู้เรื่องจึงส่งกองกำลังเรือรบติดตามไป และในระหว่างการสู้รบ พี่ชายคนหนึ่งของเมเดียกระโดดขึ้นมาบนเรืออาโก และหมายพุ่งเข้าที่จะฟันเจสัน เมเดียจึงได้ร่ายมนต์แยกร่างพี่ชายของนางออก จนร่างกายทั้งหมดกระจัดกระจายและตกลงไปในท้องทะเล และเมื่อเหล่าทหารได้เห็นอย่างนั้น จึงต้องช่วยกันเก็บชิ้นส่วนให้ครบ เพื่อนำศพไปทำตามประเพณี จึงเป็นโอกาสให้เรืออาโก้เร่งฝีพายหนีออกไปได้ และเมื่อซุดมหาเทพสูงสุดเห็นการกระทำของเมเดียและเหล่าลูกเรือ จึงมีความพิโรธเป็นอย่างมาก และสาปให้พายุพัดเรือไปยังเกาะอีเอีย ที่อยู่อาศัยของแม่มดผู้ทรงพลังอย่างเซอร์ซี่ และหลังจากการเจรจากับแม่มดสาว เหล่าลูกเรือจึงได้สามารถแล่นเรือออกไปได้ และต่อมาเรืออาโก้ก็จำเป็นต้องผ่านเส้นทางสุดอันตรายแห่งช่องแคบวังน้ำวนอย่างสกายล่าและคาลิติส แต่รอบนี้ด้วยความช่วยเหลือจากเหล่านางอัปสรทะเลทีทิส เรืออาโก้จึงผ่านมาได้อย่างปลอดภัย และเมื่อหลังจากผ่านกระแสวังน้ำวนมาได้ ก็ยังมีเหล่าฝูงนางเงือกไซเรนรออยู่ แต่ในตอนนี้เรืออาโก้มีออฟิอัสยอดนักกวีที่สามารถบรรเลงกลบเสียงของนางไซเรนได้ เจสันจึงไม่ต้องใช้วิธีแบบโอดิซิอุสและผ่านมาได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงอีกหลายการเดินทางสุดยากลำบากที่ลูกเรือต้องเผชิญ รวมไปถึงสิ่งสุดท้าย อย่างทารอส มนุษย์สำริดยักษ์แห่งเกาะคีตที่ไม่ปล่อยให้พวกเขาผ่านไปได้โดยง่าย และหลังจากการโดนก้อนหินหลายก้อนทุ่มใส่ เมเดียจึงได้ทำการไล่มนต์ให้ทารอสสงบลง และทำการล่อลวงทารอส ก่อนที่จะสบโอกาส พร้อมทั้งถอดฟันเฟืองชิ้นเล็กๆออก ซึ่งเป็นแกนพลังงานของมันทำให้ทารอสสิ้นฤทธิ์ไปในที่สุด และในที่สุดหลังจากการเดินทางมาอย่างยาวนาน เรืออาโก้ก็ได้กลับมายังจอดเทียบท่าในที่ที่มันจากมา รวมไปถึงเหล่าวีรบุรุษทั้งหลายที่ได้กลับมายังบ้านเกิด และสุดท้ายพวกเขาเหล่านี้ก็ได้พากันแยกย้ายกันออกไป และกลับไปใช้ชีวิต รวมถึงสร้างตำนานของตนต่อไป แต่เรื่องราวของเจสันและเมเดียนั้นยังไม่จบ และเมื่อเจสันและเมเดียได้นำขนแกะทองคำกลับมายังเมืองไอโอคอส ชาวเมืองต่างยินดีและต้อนรับวีรบุรุษผู้กล้า รวมไปถึงจัดงานเลี้ยงฉลองอันยิ่งใหญ่ แต่อีสันพระบิดาไม่สามารถกลับมาร่วมงานได้ เนื่องจากความแก่ชราที่มากแล้ว เจสันจึงขอให้เมเดียทำให้พระบิดาของตนกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง โดยการแลกกับอายุขัยของตน แต่เมเดียก็ขออาสาไปทำให้บิดาของเจสันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเอง และโดยวิธีการต่างๆมากมาย ก็สามารถทำให้ราชาอีสันสามารถกลับมาเป็นหนุ่มได้อีกครั้ง แต่ตัวต้นเรื่องอย่างท้าวพีเลียสก็ยังคงอยู่ พร้อมทั้งให้พระธิดาของตนมาขอร้องให้เมเดียชุบร่างของตนกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเช่นเดียวกับท้าวอีสัน เมเดียจึงเห็นเป็นโอกาสที่ดีในการกำจัดท้าวพีเลียสจึงแสร้งทำรับปากไป และหลังจากวิธีการมากมายและการสังหารท้าวพีเลียสเสร็จแล้ว เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเมืองไอโอคอสเป็นอย่างมาก เจสันและเมเดียจึงจำใจที่จะต้องหนีออกจากเมือง และหลังจากนั้นเจสันและเมเดียได้เดินทางออกไปยังเมืองกอริน และได้รับความอนุเคราะห์จากกษัตริย์แห่งเมือง จนเวลาล่วงเลยผ่านไป เจสันและเมเดียมีบุตรด้วยกัน2คน แต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นานนัก เพราะกษัตริย์แห่งเมืองกอรินได้ชื่นชมในตัวเจสันเป็นอย่างมาก ส่วนเจสันเองก็เผลอไปหลงรักธิดาแห่งเจ้าเมืองกอริน ราชากอรินจึงวางแผนที่จะเขี่ยเมเดียออกไปเพื่อให้เจสันได้ครองคู่กับพระธิดาของตน ซึ่งด้วยความเบื่อหน่ายรวมถึงการหลงมัวเมาไปกับนาลี เจสันจึงเห็นด้วยกับแผนการของราชาแห่งกอริน และเมื่อเมเดียได้รับรู้เรื่องนี้เข้า นางจึงเหมือนกับโดนหักหลังและเจ็บแค้นเกินคำบรรยาย ทั้งที่ตัวนางเองยอมทิ้งบ้านทิ้งเมือง ยอมช่วยเจสัน รวมถึงกระทั่งยอมทรยศพระบิดาและสังหารพี่น้องของตน แม้เมเดียจะยอมทำทุกอย่างให้กับเจสัน แต่นี่คือสิ่งที่นางได้รับ และเมื่อถึงวันแต่งงาน เมเดียได้ให้บุตรทั้งสองของนางนำของขวัญไปให้พระธิดาแห่งเมืองกอริน ซึ่งบางตำนานว่าเป็นเสื้อแต่งงาน หรือบางตำนานว่าเป็นมงกุฎที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เมื่อพระธิดาสวมเข้าไป มันก็คายยาพิษออกมา จนทำให้พระธิดาถึงแก่ความตายในที่สุด รวมไปถึงเมเดียยังใช้พลังเวทมนต์ของเธอในการเผาวังจนมอดไหม้ รวมไปถึงยังใช้กิจสังหารบุตรชายทั้งสองของตน ก่อนที่จะขึ้นขี่รถเทียมมังกรของตน พร้อมจากไปกับร่างไร้วิญญาณของบุตรชายของนาง และเมื่อเจสันที่สูญสิ้นทุกอย่างและไม่สามารถอยู่ที่เมืองกอรินได้แล้ว เจสันจึงทำได้แค่เล่ร่อนไปโดยที่ไม่รู้ทิศทางอย่างน่าสังเวช จนวันหนึ่งที่เขาแก่ชราลงมากแล้ว และกลับมายังเมืองไอโอคอส และเขาได้กลับไปยังที่อยู่ของเรืออาโกที่ปัจจุบันมันเป็นแค่ซากปรักหักพัง และถูกลากมาเป็นอนุสรณ์อยู่บนบก จากเรือที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับเขา จากเรือที่เขาใช้ผจญภัยไปกับเพื่อนฝูง บัดนี้ได้กลายเป็นเพียงแค่เศษไม้ไร้ค่า และเก่าแก่ไปตามกาลเวลา เจสันได้นั่งอยู่ใต้ซากเรืออาโก้ได้สักพัก หัวโขนของเรือก็หล่นมากระแทกบนหัวของเจสันอย่างจังทำให้เขาได้สิ้นชีวิตลง และได้จบตำนานของวีรบุรุษคนนี้ลงอย่างน่าหดหู่และสังเวชใจที่สุด และนี่คือเรื่องราวตอนจบอันน่าเศร้า สำหรับวีรบุรุษที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ และสร้างตำนานไว้มากมายกับลูกเรือของเขา และที่ปลายทางเขาได้ทำลายทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง จากการหลงในกามตัณหา และสุรานารี โดยที่ไม่คำนึงถึงคนที่คอยช่วยเหลือเขามาตลอด ที่แม้กระทั่งยอมทรยศบ้านเมืองของตนก็ตาม และสุดท้ายเขาก็ต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถและให้คนรุ่นหลังจดจำเขาไม่ใช่แค่ในฐานะวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ แต่ก็ยังเป็นบุคคลผู้น่าสังเวชที่ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างอีกด้วย และยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ทุกท่านได้รับฟัง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ และวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ